สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน 2024 ทับทรวงแห่งความชอบธรรม ข้อท่องจำ บุคคลผู้ติดตามความชอบธรรมและความเอ็นดู จะพบชีวิตและความชอบธรรมกับเกียรติยศ สุภาษิตบทที่ 21 ข้อที่ 21 อ่านปฐมกาลบทที่ 39 ข้อที่ 6 ถึง 12 และปฐมกาลบทที่ 41 ข้อที่ 37 ถึง 44 อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปี สดุดี 28 ถึง 33 เนื้อหา เมื่อวานข้าพเจ้าเริ่มสนทนาเรื่องยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า วันนี้ข้าพเจ้าจะพูดถึงทับทรวงแห่งความชอบธรรม ทับทรวงเกราะแห่งความชอบธรรมคือ เกราะที่ปกป้องหัวใจของท่าน การเป็นคนชอบธรรมคือการทำสิ่งที่ถูกต้องตามมาตรฐานของพระเจ้าเสมอ เมื่อท่านชอบธรรม หัวใจของท่านจะได้รับการปกป้องจากอุบายของมาร ทันทีที่ท่านหยุดเป็นคนชอบธรรม ท่านจะเปิดใจรับบาปทุกรูปแบบในโลก และนี่คือจุดเริ่มต้นของการกลับสัตย์ มารกำลังตามใจท่าน ด้วยเหตุนี้ สุภาษิตบทที่ 4 ข้อที่ 23 จึงกล่าวว่า จงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้าน เพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ มารต้องการหันหัวใจของท่านไปจากพระเจ้า ดังนั้นมันจึงแนะนำความบาปแก่ท่านเป็นครั้งคราว อย่างไรก็ตาม ถ้าทับทรวงแห่งความชอบธรรมของท่านไม่เสียหาย ท่านจะไม่ล้มลง มารจะนำเสนอบางสิ่งที่ดูไม่เลวร้ายสำหรับท่าน ข้าพเจ้าพูดเสมอว่าถ้ามันไม่แย่จริงๆ มันก็แย่อยู่แล้ว จงอยู่ห่างจากมัน หากท่านทำสิ่งที่ไม่ได้ดูเลวร้ายจริงๆ ท่านได้เปิดใจรับบาปมากยิ่งขึ้น ก่อนที่ท่านจะรู้ตัว ท่านจะเริ่มทำในสิ่งที่ท่านบอกว่าจะไม่ทำอีก นั่นแหละบรรดาผู้เชื่อกลับหลงกล หลงทาง มารกำลังนำเสนอบางสิ่งที่ดูไม่เลวร้ายสำหรับท่านอยู่แล้ว และท่านกำลังหาข้อแก้ตัวให้ตัวเองทำสิ่งนั้นอยู่ใช่ไหม ให้ละทิ้งสิ่งนั้นทันที แผนการของมันคือให้ท่านถอดทับทรวงแห่งความชอบธรรมออก เพราะว่าใจของท่านจะเปิดรับการโจมตีของมัน หากทับทรวงเสื้อเกราะของคริสเตียนหลุดออกและมารโจมตี หัวใจของเขาหรือเธอนั่นคือความตายทันที การกำจัดตัณหาทุกรูปแบบออกจากชีวิตของท่านเป็นวิธีเดียวที่จะรักษาทับทรวงแห่งความชอบธรรมของท่านไว้ ความคิดของท่านควรอาศัยอยู่กับเรื่องฝ่ายวิญญาณ ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 8 หากจิตใจของท่านถูกดึงดูดไปยังสิ่งที่เป็นฝ่ายเนื้อหนังมากกว่าสิ่งฝ่ายวิญญาณ ท่านจะตกอยู่ในสภาวะอันตราย แต่เมื่อจิตใจของท่านถูกดึงดูดไปที่สิ่งฝ่ายวิญญาณ การล่องลวงให้ทำสิ่งอธรรมจะมีผลกับท่านน้อยลง นี่คือเหตุผลที่โรมบทที่ 8 ข้อที่ 6 กล่าวว่า โดยว่าซึ่งปักใจอยู่กับเนื้อหนังก็คือความตาย และซึ่งปักใจอยู่กับพระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข ท่านที่รักอย่าปล่อยให้สิ่งเล็กๆน้อยๆในโลกนี้เปิดทางให้ท่านไปสู่ความตาย ฝ่ายวิญญาณบางสิ่งดูไม่ดีจงอยู่ห่างๆไว้ เพราะมันจะนำไปสู่ความตายฝ่ายวิญญาณเท่านั้น ประเด็นสำคัญรักษาหัวใจของท่านด้วยความขยันหมั่นเพียร